สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้ว อันนั้นพอดี อ่า มื้อนี้เนาะค่ะเนาะอันนั่นแหละอันไปกลับอ่าไปธุระ เวลาขากลับอันก็ไปแวะร้านเอเชียเนาะค่ะเนาะก็เลย ก็ สูทสิเป็นสูทเดิมเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> กำลังอันนั้นกลับมาเนาะค่ะจากร้านเอเชีย อันสิมาเมืองเนาะค่ะอันไปซื้ออีหยังมาในอยู่ร้านเอเชียเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนั้นแต่ว่าอันบ่ฮู้เด้อว่าคันเงินไทยมันจักบาทเด้อพี่น้องก็คูณเอาเด้อค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณสามสิบหกนี่แหละเนาะค่ะเนาะ อันจะสวิตแฟงเนาะค่ะอันนี้ อันนี้สามสามสวิตแฟงคำคำ no problem พยานิกเซ็กซี่พี่น้องเอ้ย very sexy <laughs> Nobody see you darling don't worry อันนี้อันใดอันนั้นอ่าถั่วงอกมาเนาะค่ะสามสามสวิตแฟงพี่น้องเนี่ย ว่าจะเอามาไว้ทานนั้นเนาะค่ะผัดกันเนี่ย โอ้ยเฮ็ดกินได้หลายอย่างเนาะค่ะ หมายถึงว่าอันใส่อ่า ผัดอีหยังกับผัดไทยนะคะเนาะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแห้งมาถุงหนึ่งสามเหรียญยี่สิบเนาะค่ะพี่น้อง อันโมว่าเงินไทยจักบาทเนาะค่ะ พี่น้องมื้อนี้ <laughs> ขอโทษเนาะค่ะมื้อนี้พามาเบิ่งเนาะค่ะอันว่าเฮาไปซื้อ ไปซื้อของร้านเอเชียได้อิหยังมาเนี่ยอันที่มันขาดเนาะค่ะเนาะอันก็ซื้อแต่แนวที่มันขาด อ่า นั่นแหละ บัดนี้ก็ได้มีแห้งมานำ สองอ่า สองเหรียญเก้าสิบเนาะค่ะเนาะเหรียญหนึ่งก็ประมาณสามสิบหกนี่แหละค่ะช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ สามสิบห้าสามสิบหกขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็อันนี้เส้นข้าวปุ้นแห้งพี่น้อง อันนี้สามเหรียญยี่สิบบาทเนาะค่ะ ผักบุ้งเนาะค่ะ ผักบุ้งว่าจะเอามาเฮ็ดสุกี้เนาะค่ะเนาะ อ่าสี่เหรียญห้าสิบเนาะค่ะผักบุ้งแพงแพงพี่น้อง แพงกว่าเส้นอันนั้นเส้นข้าวปุ้นอีก สี่เหรียญห้าสิบเนาะ สี่เหรียญห้าสิบก็บ่ฮู้ว่าจักบาทเด้อคูณสามสิบหกเด้อค่ะพี่น้องสี่เหรียญห้าสิบ บัดนี้อันก็ได้กระชายมานำกระชายสองเหรียญแปดสิบเนาะค่ะเนาะนี่ เอามาไว้จะเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พริก <laughs> อย่างนี้ โอ้ยอย่างนี้ ผมมีไฟอันนั้นอันนั้นแนมเจ้าดอกเป็นไงแล้วก็พริกอันนั้นนะคะพริกอ่าเครื่องแกงนะคะอ่า ตัวนี้ก็สามเหรียญเนาะค่ะเนาะสามเหรียญพริกเครื่องแกง แล้วก็ได้ ซีอิ๊วขาวมาสองเหรียญแปดสิบเนาะค่ะซีอิ๊วขาวขวดน้อย น้ำปลา น้ำปลาทิพรสสองเหรียญเนาะค่ะเนาะ สองเหรียญ พี่น้องคูณสามสิบหกไปเด้อค่ะเด้อมันก็ขึ้นลงลงสามสิบหกสามสิบเจ็ดนี่แหละมั้งช่วงนี้แล้วก็ มะพร้าวกล่องนึงเนาะค่ะกะทิมะพร้าวอ่าสองเหรียญสองสวิสแฟรง แล้วก็อีหยังก็วุ้นเส้นเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> วุ้นเส้น วุ้นเส้นอ่าเหรียญยี่สิบเนาะค่ะเนาะ ถามว่าแพงบ่นี่ ขาดบ่ได้ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกขวดนี่หกอ่าหกยูโรเนาะค่ะเนาะเอ้ยบ่แม่นหกยูโรหกสวิสแฟรง หกคูณสามสามสิบหกเนาะค่ะมันเป็นเท่าใด นี่ อันนี้ของอันของใหม่เนาะค่ะเนาะ ปลาแดกน้ำปลาแดกของใหม่ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ อันนี้ก็หกอ่าหกสวิสแฟรงคือกันเนาะค่ะเนาะขวดนี้ ก็ตัวนี้ของอ่าปลาร้านางฟ้าเนาะค่ะเนาะ อันซื้อมาสองขวด เพราะว่าแป๊บเดียวก็เมิดพี่น้อง แล้วก็อันนี้เป็น ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำซีอิ๊วดำราคาสิซ้ำประมาณนี้สาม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 สวิตแฟงเนาะค่ะซีอิ๊วดำ แล้วก็ลูกชิ้นมาถุงหนึงเนาะค่ะ อันนี้สี่อันนั้นลูกลูกชิ้นอันนี้เนาะค่ะพี่น้อง สามเหรียญเก้าสิบเนาะค่ะเนาะอันบ่ฮู้เด้อพี่น้องคูณไปเอง <laughs> ว่ามันเท่าใด อันนี้ก็สองอ่าสองยูโรเอ้ยสองสวิตแฟงเนาะค่ะเนาะอันสิไปเว้าแต่ยูโรก็ลืม แล้วก็น้ำยานางพี่น้องเอามาไว้ถ้าแกงหน่อไม้ มื้อนี้อันใดหน่อไม้อันโชคดีอันใดหน่อไม้ยังว่านี่ อ่า สิบสี่สิบสี่อ่าสิบสี่เหรียญเนาะค่ะสิบสี่อหย่างก็ สิบสี่สวิตแฟงพี่น้องตัวนี้นี่หน่อไม้นี่ สิบสี่สวิตแฟงพอดีมันบ่มีใบยานางสดเนาะพี่น้องเนาะอันเลยซื้ออ่าอ่าน้ำยานางกระป๋องมา น้ำยานางกระป๋องกับสี่สี่เหรียญเนาะค่ะเนาะ สี่เหรียญคูณสามสิบหกเป็นยังไงเมืองแด้หน่อไม้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าอ่อนได้หน่อไม้ตัวนี้อ่อนแล้วก็แซ่บนำ เดี๋ยวบัดแลงอันตรงอ่าต้มไว้ก่อนเลยเนาะค่ะเนาะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิแก่เนาะค่ะกันเอาไว้ด้นเนาะสิบสี่สวีทแฟงเด้อค่ะพี่น้องอ่าคูณสามสิบหกไปมันจักบาทกับบ่ฮู้คือกัน เนาะ แล้วก็ น้ำจิ้มซุกี้ ห้าเหรียญแปดสิบค่ะพี่น้องนี่ บัดแลงบัดแลงสิเฮ็ดซุกี้ให้พ่อใหญ่นี่กินเนาะค่ะเนาะ อันนี้อีหยังบ่แม่น แล้วก็อันนี้อีหยังวุ้นเส้นเหรียญยี่สิบ มาม่าเด้อพี่น้องอันนี้มาม่าเกาหลีหรือหยังดอกเหรียญแปดสิบ มาม่าบ้านเฮาตัวนี้ ตัวนี้อ่า ไอ้เนาะราคาคือบ่มี บ่รู้ว่าตอนนั้นอันซื้อมาแปดสิบซันตินเนาะค่ะเนาะ หรือว่ามันสิขึ้นหนึ่งสวิตแฟงแล้วก็บ่จักมาม่าบ้านเฮาหมูสับกับมาม่า รสมะนาวเนาะค่ะรสหมูสับรสมะนาว แล้วก็บักขามเปียกพี่น้องขาดบ่ได้เด้อบักขามเปียก บางเทื่อบ่มีบักนาวก็เอาบักขามเปียกนี่ล่ะตำส้มบักหุ่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็เฮ็ดน้ำผัดไทยเนาะค่ะ สามเหรียญห้าสิบบักขามเปียกค่ะพี่น้องนี่ ขามเปียกห่อหนึ่ง แล้วก็รีวุ้นเส้นอีกห่อหนึ่งเนาะค่ะเหรียญเหรียญยี่สิบ อันนี้สิเป็นพวกอ่าเสริมๆเนาะค่ะอัน อ่าไอเครื่อง น้ำพริกแกงเผ็ดแดง ก็คือว่า <laughs> เมียฝรั่งส่วนมากสิซื้อแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องแบบสำเร็จเนาะค่ะเราจะแกงง่ายเนาะค่ะเนาะ <laughs> นั่นแหละจังค่อยเมียฝรั่งเฮ็ดกับข้าวแซ่บญ้อนหยังญ้อนจั่งซี้ล่ะพี่น้องสำหรับอันเองเด้อแต่คนอื่นเขาอาจจะตำอยู่อันสิซื้ออ่า น้ำแกงอ่าเครื่องแกงหรือว่าสำเร็จรูปเนาะค่ะเนาะเราก็มาปรุงเครื่องเอาน้อยๆเนาะค่ะเนาะอันนี้สำหรับเครื่องแกงแดง อันนี้ก็สำหรับลาบพี่น้อง <laughs> คืออันมาปรุงกับมาปรุงใส่น้อยๆเนาะค่ะอีหยังที่มันขาดเหลือไปเนาะค่ะเนาะอันนี้คือสูตรอันสูตรเมียฝรั่งเฮ็ดกับข้าวสิทำนองนี้เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็อ่า อันนี้ก็เป็นอันนั้นลาบลาบน้ำตกคือเก่าเนี่ยอันนี้กะเพราค่ะพี่น้อง <laughs> อันคือว่าคันมันบ่อันนั้นบ่พออิหยังแม่นบ่เราก็ปรุงไปเพิ่มเนาะค่ะ นี่แหละความง่ายของหมู่เราเนาะค่ะ <laughs> แล้วอันนี้ก็ต้มยำค่ะพี่น้องนี่เนาะเนาะต้มยำอันจักบาทเนาะนี่ เหรียญสามสิบ อันนี้ก็เหรียญสามสิบเนาะค่ะ เหรียญสามสิบเหรียญสามสิบคือซ้ำกันราคาเดียวกันหมดเลยเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะได้ได้ของมาแค่นี้แหละค่ะพี่น้องไปไปอันนั้นร้านเอเชียเนาะค่ะเนาะ มื้อเช้าอันก็รีวิวไปเทื่อนึงแล้วเนาะพอดีอันกลับมาตอนค่ำนี่อันมารีวิวของให้เบิ่งอีก พามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเอ้ยปีนี้ อ่าหลังจากอ่าโควิดนี่เนาะค่ะโควิดมาช่วงนี้หม้องอันอยู่แม่นบ่ค่ะพี่น้องอันสิเว้าให้ฟังเด้อ ร้านเอเชียอัน เขาเปลี่ยนอันน่ะเนาะเปลี่ยนเจ้าของเนาะค่ะเพิ่งเปลี่ยนเจ้าของใหม่หว่างอ่า หว่างอ่าเจ็ดแปดเดือนนี่เองเนาะค่ะเนาะ อันของก็ขึ้นแพงกว่าเก่า แต่แต่ตอนก่อนน่ะมันเป็นคนจีนเนาะค่ะเนาะที่เป็นเจ้าของร้านนี้เนาะค่ะเนาะร้านเอเชียร้านนี้มาทีนี้อ่าเขาเปลี่ยนเจ้าของเป็นอ่าอิหยังเนาะเขาเอิ้น เวียดนามคนเวียดนามค่ะพี่น้อง ของขึ้นหลายกว่าเก่าค่ะพี่น้อง นี่ ของขึ้นแพงกว่าเก่า อันนี้อันซื้อมาทั้งหมดก็ มันจักเหรียญเนาะนี่ ก็บ่แพงดอก อันบ่ได้ซื้อหลายแปดสิบแปดเหรียญเนาะอันอันจำว่าแปดสิบแปดเหรียญห้าสิบสตางค์เนาะค่ะเนาะทั้งหมด ก็ได้ของมาแค่นี้แล้วพี่น้องนี่แปดสิบแปดเหรียญห้าสิบสตางค์เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อันพามาเบิ่งเนาะค่ะอันไปร้านเอเชียได้หยังมาแน่เนาะค่ะพี่น้อง อัน <laughs> เฮาเป็นคนไทยเนาะค่ะเนาะกันเฮาอ่า สิกินพวกอาหารไทยอยู่นี่กะมันก็สิแพงแน่เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> แต่อัน <laughs> ปกติอันก็สิบ่ไปดูอันก็สิไปเดือนละเทื่อแบบนี้เพราะว่าเวลาเราซื้อปลาแดกปลาแดกพวกน้ำปลาพวกอิหยังที่เป็น stuff ของของไทยแม่นบ่ค่ะบัดนี้เราก็ใช้ได้โดนเติบเลยเนาะค่ะเนาะอ่า คือไปรอบนี้แม่นบ่ค่ะ อันบ่ได้ซื้อบักหุ่งเพราะว่าอันบ่อยากกินว่าอันอันใดหน่อไม้อันก็เลยสิกินแกงหน่อไม้คือถ้าไปรอบหลังก็จั่งค่อยสิซื้อบักหุ่งอิหยังแบบนี้หรือว่าซั้นบางเทื่อก็ซื้อหัวโคโลบีมาตำเนาะค่ะพี่น้องเนาะคือกะคันเรามีปลาร้าก็แก้ขัดไปได้เนาะค่ะพี่น้อง เอามื้อนี้ก็มีแค่นี้ล่ะพี่น้อง อันพามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะไปซื้อของร้านเอเชียมาเนาะค่ะเนาะค่ะจังใดก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆ สู้ขุนสุขคนเด้อค่ะพี่น้องพ้อกันค่ะพ้อกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย